วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ผมไปอเมริกามาเรียนมหาลัย 4 ปีนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้าง คือสิ่งที่ผมบอกให้เลยว่าผมเห็นที่อเมริกาเนี่ยแล้วผมชอบมากเลยก็คือการรับผิดชอบตัวเองของเด็กอเมริกา คือตอนที่ผมไปเนี่ยผมไปอยู่หอนะแล้วผมก็ถามเพื่อนๆหลายคนเฮ้ยเป็นไงบ้างเขาบอกว่าเฮ้ยไอคนที่อเมริกาเนี่ย ตั้งแต่อายุ 18 แล้วเนี่ยพ่อแม่เขาจะไม่ได้ส่งเขาไปเรียนมหาลัยเลยนะ คนที่ไปเรียนมหาลัยทุกคนเนี่ยต้องกู้เงินจากรัฐบาล แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาใช้ชีวิตเพื่อไปเรียนต่อมหาลัยนะนั่นคือสิ่งที่เขาทำนั่นคือการรับผิดชอบตัวเองอย่างมากเลย หลายหลายคนทำงานพาร์ทไทม์เรียนแล้วทำงานพาร์ทไทม์แล้วไม่ใช่แค่นั้น ครูทุกคนที่เป็นอยู่ในมหาลัยเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมานั่งดูแลเช็คชื่อให้นะเขาก็จะมาแบบบอกเลยว่าโอเค midterm วันไหน สิ้นปีfinal วันไหนคุณมาเรียนเลย และเกรดก็คือตาม final แล้วก็ตามการบ้านหรือตาม criteria ของอาจารย์ตรงนั้น นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมชอบคือทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง ชีวิตเป็นของตัวเองตั้งแต่ 18 ขึ้นไป พ่อแม่ไม่ได้ดูแลแล้ว ผมเองก็ทำงานพาร์ทไทม์2-3 ที่ แล้วก็ผมก็ตั้งใจเรียนไปด้วย แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยในการที่ไม่เที่ยวไม่นอนดึกหรือไม่เล่นเกมมากเกินไป เพราะไม่มีใครมาดึงคุณไปเรียนแน่นอน ไม่มีใครเช็คชื่อด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมได้ get มากๆเลยในการดูแลตัวเอง อันที่สองเลยนะครับ ก็คือเรื่องของเขาเรียกวัฒนธรรมของการภาษา การคุย การสื่อสาร อยู่ที่นู่นเนี่ยผมได้เรียนรู้เลยว่า ถ้ามีอะไรถาม ถ้ามีอะไรพูด ถ้ามีอะไรสงสัยก็พร้อมเรียนรู้ นั่นคือสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมที่อเมริกาที่ผมได้เรียนรู้เลย ภาษาเนี่ยผมบอกให้เลยมันจะมี 2 แบบ บางคนก็ไปได้ภาษา บางคนไปก็ไม่ได้ภาษา บางคนที่ไปได้ภาษาเนี่ยเพราะว่าไปอยู่กับคนอเมริกาเลยอย่างที่ผมทำก็คือไม่ได้มีเพื่อนคนไทยเท่าไหร่ก็พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย ภาษาผมตอนแรกๆไปก็พูดได้ระดับหนึ่งนะ แต่พูดได้คมขึ้น แล้วก็ดีขึ้น เพราะว่าผมเจอแต่ฝรั่งตลอดเวลา แต่บางคนไปที่นู่นนะก็จะไปอยู่ในสังคมตัวเอง คนจีนก็อยู่สังคมคนจีน คนไทยก็อยู่สังคมคนไทย แล้วเสร็จแล้วก็พูดภาษา ท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยกับเพื่อนๆในประเทศตัวเอง ก็เลยภาษาก็จะไม่เข้มข้นขึ้น แล้วก็ การเรียนรู้วัฒนธรรมเขาก็จะน้อยลงนิดนึงด้วย สุดท้ายที่ผมชอบมากๆเลยในการที่ไปอยู่อเมริกาเนี่ย ก็คือการที่ผมเรียกว่ามี freedom ในการเลือก ทุกคนที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาจะได้มีการเลือกวิชาการเรียน หรือเลือก การทำกิจกรรมข้างนอก extracurricular activity นะในการที่จะเติบโตได้ เขามีหลากหลายให้คุณเลือก เสร็จแล้วหน้าที่ของเราเนี่ยแหละ คือไปเลือกแล้วก็ไปเรียนรู้ไปเจาะค้นหา แล้วไปเข้า community พวกนั้นแหละครับ เพื่อที่จะเติบโตได้ อันนั้นแหละครับคือประสบการณ์ที่ผมทำให้ผมได้เรียนรู้เลยว่า เออ การที่เราได้เลือกได้ลองดูหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันทำให้เราเติบโตได้อย่างแท้จริงครับ ก็นี่คือ 3 อย่างที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ 1. รับผิดชอบตัวเอง 2. ภาษา แล้วก็ 3. การเลือกในการสู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็ขอแบ่งปันเท่านี้ครับ